เดินหน้าต่อ ดาราสาวฝากไข่อีกครั้ง หลังทำใจได้สูญเสียลูกคนแรก ยังไม่ยอมแพ้เรื่องมีลูก เป็นเหตุการณ์สุดเศร้าก่อนหน้านี้นักแสดงสาวพราวฟ้า การัญชิดากับสามีเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ โปรโมเตอร์หนุ่มแห่งค่ายเพชรยินดี ได้สูญเสียทายาทคนแรก แต่ล่าสุดว่าที่คุณแม่พราวฟ้าก็ไม่ยอมแพ้เดินหน้าฝากไข่อีกครั้ง โดยเธอได้ออกมาเผยว่า หายไปนานเลยไม่รู้จะเริ่มเล่าอะไรก่อนดี เป็นเดือนที่สาหัสอยู่ดมยาสลบถึงสองครั้ง เป็นหญิงแกร่งมากๆ ผ่านมาได้แล้วนะพราวฟ้า เธอมันแน่มาตลอด ขอบคุณสามีที่ดูแลกัน ครั้งที่หนึ่งฝากไข่กับคุณหมอเต้ ครั้งที่สองเลเซอร์ริดสีดวงกับคุณหมออนนท์ แกเอาดีๆ นี่ก็ชิลอยู่นะ ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด ขอบคุณโรงพยาบาลเวชธานีที่ดูแลเราอย่างดีนะคะ